สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่บ้านหนองตอหมู่ที่ 8 ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้นั้นก็มีการตามหาผู้สูญหายนะครับ ซึ่งออกมาหาปูหาปลานะครับบริเวณป่าทามลำน้ำมูลนะครับที่พื้นที่บ้านหนองตอนี่เองนะครับ ซึ่งหลายผู้หลายคนที่ทราบข่าวก็มาช่วยกันตามหากัน ซึ่งบุคคลที่สูญหายก็ได้แก่นายสมพรนามสกุลมงคล นะครับจอดซาเล้งทิ้งเอาไว้ข้างคันไดนี่นะครับบนคันไดเนี่ย นะครับพี่น้องเองเมื่อ ทราบข่าวก็มาร่วมกันตามหานะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จอด จักรยานยนต์นะครับซาเล้งเนี่ยทิ้งไว้นะครับ8 วันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจึงต้อง ร่วมกันค้นหาด้วยความเป็นห่วงนั่นเองนะครับ เหตุการณ์เรื่องราวของนายสมพรจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามเรื่องราวได้กับคนส่องไพรนะครับ
ก็เลยติดต่อยาก
เพิ่นสั่งเอาเทียมไว้
อ้าวคันแม่นบ่เห็นข่อยในไพ่สามมือเอาไปนำหาข่อยในเด้อ เอาเงินนำอาวิซ่าไป200ไปซื้อน้ำมัน
สั่งไผ
อาวิซ่า
เราไปเอาเงินนำไผ
นำอาวิซ่าแล้วก็สั่งไว้คันบ่เห็นสามมือให้ไปนำหาข่อยแน่
อืม อืม
บัดมันเลยสามมือมาแล้วก็ไปนำ
อืมอืม
จนว่ามื้อฮอดมือนี้จังพี่น้องจังได้แตกตื่น เออตัวนี้คือเป็นความจริง
นี่มันไง
บอก ไพ่สามมือมาเพื่อนไปเคาะประตูเฮือนอาวิซ่า
มันอันเดียวกัน
ป้าก็ไปเดี๋ยวป้าก็ไปเปิดประตูเบิง
นี่เด้อนะนี่
ไปเปิดบ่ได้เปิดประตูไปเปิดผ้าม่านเบิงนอกเฮือนมันเป็นประตูเหล็กคันเพิ่นเข้าไปจังซี่ มันก็สิลูดประตูเข้าไปมันก็สิดังบัดนี้ก็ไปเปิดผ้าม่านเบิงเปิดทางพี่บ่เห็น ไปเปิดทางหน้าบ้าน บาดนี้เอาวีซ่านั้นก็เอาวีซ่ามาเอาอันเจ้าเด็กเขามาเฮือนบ่น้องบ่เด็กเขามาแล้วก็ว่าน้อ อันไผมาเปิดประตูอัน น้องนี่ไผมาเปิดข่อยก็บ่ปาก บัดมือที่สองมาเคาะอีกมาเคาะประตูเฮือนป้า ป้าก็ไปเบิ่งอีกคือเก่าแต่ว่าบ่มีคนจนเท่ามื้อนี้ก็คือมิดมา มื้อนี้เป็นมื้อที่8จ้า
โอ้ไปหาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเลย
บ่เห็นแล้วนำซุมือเอาผู้เอาผู้
บัดนี้ไอ้ที่เคาะประตูนี่ก็
บ่เห็นคนบ่เห็นคน
บ่เห็นคน
จ้า
ผมมาจนว่ามีไผมาขอผมอยู่สองคืนพอผมอยู่คนเดียวลูกเมียไปกรุงเทพเบิดพาหลานไปกรุงเทพเนาะผมว่าเฮ้ย
บ่เห็นไผเลย แม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญกฐินอยู่บ้าน
ไผมาขอ
ร้อยเอ็ดเนาะอยู่ร้อยเอ็ด
บังเอิญน่ะผมมาเคาะแล้วผมได้ว่าออก
มาแล้วแล้วมาแล้ว
ด้วยความว่าผมเคยประสบการณ์หนึ่งผมไผมาขอกูเนี่ยอยู่คนเดียวนะผมออกเรียนไปเบิ่งในซองในหน้าต่างกระจกเนาะบ่มีคนพออย่าง แต่คอสองเถื่อมือหลังมาอีกคออีก ครับผม นี่ล่ะเหตุการณ์ที่ว่า
บาดนี้ <laughs> จนมองกับพ่อใหญ่โดม จนเด็กออกมานอนน้ำเล่า เพราะว่านอนอยู่คนละห้องกับพ่อใหญ่อั่น
คอสองมือเลยพี่ใหญ่คอข่อยสองมือเลย
ก็เลยเสือ
พูด
สองมือ
คิดว่าสิเป็นเพิ่นเนี่ยบ่
มันเป็น
ก็สิเป็นหลานนี่ล่ะ
งานอยู่เฮียน อาจแล้วเทียเขาที่
ก็คิดว่าจังซี่ล่ะเพราะแต่ผ่านมือนั้นมามันก็เงียบเลยแหม
แม่น โอ้แปดมื้อนี้แม่นว่า
แม่น8มื้อนี้
ขณะที่ทีมกู้ชีพอบต.ดอนแรดนะครับ แล้วก็ทางพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับตลอดทั้ง นะครับกำลังอสนะครับจากอำเภอรัตนบุรีนะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับนำเรือ นะครับ ยนต์เรือท้องแบนเพื่อออกติดตามนะครับ ขณะที่นางมะลิวรรณ มงคลซึ่งเป็นคุณแม่ และก็นางลำไยยางงามซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้กล่าวถึงเรื่องราวที่นายสมพรได้หายไปว่า
ยังญาติ
ถ้าเฮียเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็กินอยู่นี่สองมื้อก็จังเมียเที่ยหนึง
ครับ
เมียเอาข้าวเมียกินข้าวอาบน้ำซักเสื้อผ้าก็มาปกติเพราะว่าเพิ่นนั่นหาทุกอย่าง
อืม อืม ครับ
หาปลาแล้วคันได้ปลาก็เอาเมียก็กลับมาก็ตัดไม้มาเผาถ่าน
อืมโอเฮ็ดทุกอย่างเลย
เฮ็ดทุกอย่าง
เป็นโสดอยู่บ่
กันลูกสองคน
อ๋อมีลูกอยู่สองคน
จ้ามีลูกสองคนเมียเพิ่นก็มีเพิ่นหังแยกกันแล้ว
เมียเพิ่นเด้ โอเค
ปอตองห่อข้าวต้มสิออกพรรษาแม่ก็ว่าลงไปหาอยากหากินนะแม่สิไปซอยงานสารคามให้กลับมาเฮียนเด้อวันที่9แม่สิไปสารคามให้มาอยู่น้ำเป็ดน้ำไก่ เออเพิ่นว่าบ้านเพิ่นก็ลงมา5 โมงเช้าก็ห่อเอาข้าวมานำแม่ว่าห่อไปก็ขึ้นมาแน่แม่สิไปเพิ่นว่าก็วันที่6ก็ลงมาก็บ่เห็นขึ้นเมีย
บ่เห็นเพิ่นเมื่อเป็นจังไดบัดเนี่ย
บาดนี้ก็บ่เห็นขึ้นเมียก็ถามหมู่หมู่สูเห็นบักจิ๋มบ่ก็เขาก็ว่าบ่ก็วันที่7ก็มาลัดถามหมู่อีกก็ว่าบ่อ้ายก็มาหากินอยู่ท่ามก็ว่าบ่เห็น ก็สามมื้อมาอีกแล้วก็ถามไผก็บ่เห็น แม่กับเมียซอยงานซะวันที่10เมียวันที่11ก็ไปพุ่นก็มาวันที่ 12จ้า
อ๋อก็เลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาซอย ตามหาได้หลายมื้อแล้วยังคนมาซอยเนี่ย
นี่กำลังมามื้อนี้ล่ะจ้า
อ๋อกำลังหามื้อนี่
บาไปบูหม้อเบิ่งไปก็ว่าสิเห็นในภายมื้อนี้ล่ะ
โอ้เห็นในสภาพจังได
กับ
มัน
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะแต่เห็นตัวเลขอาจสิหลงป่าหลงดงอยู่เนาะ
บ่ฮู้ แม่ก็ว่าสิเห็นแบบใดก็ให้เห็นเห็นในมื้อนี้ล่ะสิเห็นแบบตายหรือสิเห็นแบบเป็นก็ให้เห็นสายมันจังพี่น้องก็ย่างน้ำเบิดบ้านแล้ว
จอกแหน่ต้นไม้หลายค่ะ มันหกเขายากค่ะในการติดตาม
และคิดว่าเล่าเสียหายไปจังไหน
บางทีก็บ่ฮู้จักสิตอบว่าจังไดเนาะค่ะ เพราะว่าคันบ่อันนี้ก็คือสิแบบ คนนี่อาจสิไปแล้วอาจสิไปติดไปอุ้มแล้วก็เบิดแห้งออกบ่ได้ ก็คือนี่ขอเฮาวินิจฉัยแต่เบื้องต้น ค่ะบ่ถึง
ช่วงนี้น้ำขึ้นตลอดบ่
ค่ะขึ้นตลอด แต่ว่าขึ้นมือละน้อยบ่ได้ขึ้นนั่นหรอกแต่ว่าเพิ่นเก่งด้านน้ำอยู่ แต่ว่าเพิ่นสิไปเจออุปสรรคหยังบ่ตรงที่อันก็เฮาก็บ่ฮู้ได้ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าตรงที่เพิ่นไปเจออุปสรรคนี่มันสิเป็นแบบใดแค่นั้นเองค่ะ
ครับท่านนายอำเภอก็ได้มีความเป็นห่วงนะครับ พอทราบข่าวท่านก็สั่งให้ ฝ่าย สมาชิกอสนะครับ เข้ามาร่วมในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ standby รออยู่ในจุดพักคอยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าทางผู้ใหญ่หลายคนนะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่ชำนาญในพื้นที่ได้นำเรือลงไปในจุดที่คาดว่าน่าจะเจอนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ จากการหายตัวของนายสมพร มงคลนะครับ ชายวัย 31 ปี ที่ถือว่าเป็นพรานปลาแห่งป่าทามลุ่มน้ำมูลแห่งบ้านหนองตอนี่เลยนะครับ การหายตัวครั้งนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเพื่อนพ้องมิตรสหายต่างก็เป็นห่วง แล้วก็โกลาหลกันมากพอสมควร ญาติมิตรสหายก็ต่างตามหากันวุ่นนะครับ ตลอดทั้งหน่วยงานของราชการไม่ว่าจะเป็น อส. อำเภอรัตนบุรี ทีมกู้ชีพกู้ภัย อบต.ดอนแรด ชุดชรบนะครับ ต่างก็มาร่วมกันค้นหากันจำนวนมาก เรื่องราวของนายสมพรจะจบลงอย่างไร เดี๋ยวติดตามกับคนส่องไพรนะครับ ตอนต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ